กฎการรอรถไฟ ถ้าคุณอยากรอดออกจากที่นี่ ต้องทำตามกฎให้ครบก่อนเที่ยงคืน
กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณก้าวเข้ามาในสถานีนี้ว่ะ
ช่วงราวๆสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม จะมีเด็กขายขนมเดินผ่านมา และพยายามขายขนมให้คุณ
ไหนวะเฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตมึงดูดิ
อะไร เอาเฮ้ยอันนั้นมันรถไฟนี่หว่าไอ้เตยอู
ตามไปดิเร็วๆ
มารถไฟนี่หว่าไอ้เตย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์ในหมุดเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อกฎอาถรรพ์ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่ากฎอาถรรพ์ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อกฎอาถรรพ์จากเว็บไซต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้ ทางเว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีกฎอาถรรพ์มาเว้ยโอ้โหกฎอาถรรพ์เลยเหรอวะ
อย่างนี้ก็น่ากลัวมากเลยดิวะ
งานกูลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันกฎแปลกๆที่คุณควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัดถ้าอยากมีชีวิตรอดโอ้โห
โอ้อย่างนี้ก็น่ากลัวมากเลยดิ
สยองมากเลยว่ะงั้นลองไปดูแล้วมีกฎอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยเตยรูปแรกกฎการเล่นสวนสนุกอะวะ
โอ้สวนสนุกผีสิงปะวะ
เฮ้ย ที่แบบคอหักตายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่างั้นนะ
รูปที่สองกฎการรอรถไฟ
โอ้โหที่แบบ
ฮะ
มีตำนานแบบคนโดนทับอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เออว่ะรูปที่สามกฎการเป็นทหารใหม่
โอ้โหอันนี้โคตรน่ากลัว
เฮ้ยเป็นทหารใหม่เลยเหรอวะ
แบบน้องใหม่อะไรอย่างงี้ไง
รูปสุดท้ายกฎของการขับวินมอไซค์ว่ะ
โอ้โห
โห
นี่ก็น่ากลัวไม่ต่างกันนะ
มีแต่หลอนๆทั้งนั้นเลยว่ะแล้วมึงสนใจกฎไหนอ่ะ
ว่าเอากฎอันที่สองแล้วกัน
กฎการรอรถไฟเนี่ยนะ
เออ
มันหลอนยังไงวะ
ก็หลอนดิแบบรถไฟวิ่งไปตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
มันก็เอากฎนี้แล้วกันกฎการรอรถไฟ ถ้าคุณอยากรอดออกจากที่นี่ต้องทำตามกฎให้ครบก่อนเที่ยงคืนหูก่อนเที่ยงคืนเลยเหรอ
อย่างนี้ถ้าหลังเที่ยงคืนเราก็ไม่รอดดิวะไอ้น็อต
สนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นกูลองไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อกฎการรอรถไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่ง location มาให้เราภายในสิบห้านาทีข้างหน้างั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยในสถานีรถไฟวะ
นี่บ่อยน็อตข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยไหนไหนไหน
เนี่ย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 
เฮ้ย เนี่ยนะสถานีรถไฟอ่ะ
ว่าน่าจะใช่ว่ะ
นี่อะไรวะ
ดูดิมีรางรถไฟด้วยรีบเข้าไปดูดีกว่าเร็วๆ
เออลองเข้าไปดูดิ ไหนกดไว้เตย
นั่นดิ
เฮ้ยเตยนั่นปะวะที่รอรถไฟอ่ะ
เฮ้ยกูว่าใช่แน่เลยว่ะไอ้น็อตแล้วดูดิ
เฮ้ย ว่าลองรีบเดินเข้าไปดูเลยดีกว่า
เออไปเลยเร็วๆ
เฮ้ยเตยเนี่ยนะสถานีรถไฟอ่ะ
ก็นั่นดิวะไอ้น็อต
โอ้โหยังหลอนไหนเตยเฮ้ยอะไรอะไร
โหยังหลอนนะเอ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตมึงเหยียบอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงเหยียบอะไรวะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ กฎนี้จะเริ่มใช้เมื่อคุณก้าวเข้ามาในสถานีนี้ว่ะ
นี่คือกฎการรอรถไฟเหรอ
น่าจะใช่ไหวน็อต
เฮ้ยเตย ได้ยินเสียงหมาป่ะ
เออหมาเห่าเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย
โหยังหลอนอ่ะ
เฮ้ยแล้วมาดูข้างหลังนี่ดิ
เฮ้ยมีกฎอีกเหรอ โหยังยาวอ่ะ
กฎในการรอรถไฟไว้เตย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเตยเตย
เสียงอะไรวะไอ้น็อต
อะไรวะน่ะ
ใครวะ
นี่มันใครวะ
เฮ้ยมีคนไหมน็อต ไอ้น็อตมีคน
เออไอ้เตย เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
นั่นมันใครวะน่ะ
โอ้ยใครไอ้น็อตยังหลอนหน้า
เฮ้ย
ไอ้น็อตยังหลอนหน้า
คนรอรถไฟเปล่า
ก็ไม่รู้ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
กูเราไปนั่งอ่านฝั่งนู้นดีกว่าไอ้เตย
เออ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  กูไม่อยากนั่งฝั่งเดียวกับแม่ง
กล้าดิวะ
โอ้ยน่ากลัว
เฮ้ย โอ้โห แล้วไม่ค่อยมีคนเลยนะเนี่ยสถานีเนี้ย
ก็น่าดิวะ
เฮ้ย งั้นลองอ่านดูดีกว่าป่ะ
เออลองอ่านดูดิ
กฎในการรอรถไฟไอ้เตย
เอออ่านเลยอ่านเลย
กฎในการรอรถไฟ กฎข้อแรกอย่าไปไกลกว่านี้อย่าคิดพยายามเดินไปตามถนนเพื่อหาทางไปจากที่นี่เด็ดขาดเพราะที่ที่คุณไปจะไม่ใช่ทางออกจากที่นี่
โอ
ฮะไม่ใช่ทางออกจากที่นี่เหรอวะ
้ มันก็หลอนนะดิ
หรือแม้กระทั่งทางที่คุณเคยมาแต่คุณจะเข้าไปยังส่วนที่ลึกกว่าเดิมซึ่งจะทำให้คุณรอดยากขึ้นไปอีกจำไว้ว่าที่สถานีนี้คือสถานที่ปลอดภัยที่สุด
โอ
ฮะ
้
สถานที่ปลอดภัยที่สุดแล้วเหรอวะ
น่าใช่ไหวเนาะตรงนี้มันมีไฟอ่ะ
กฎข้อที่สองราวๆสองทุ่มคุณอาจจะมองเห็นเงาลางๆของคนซ่อนอยู่ในมุมมืดในระยะสายตาที่คุณพอจะสังเกตได้อาจจะเป็นหลังสถานีอีกฟากหนึ่งหรือหลังพุ่มไม้หรือกอหญ้าฝั่งเดียวกับสถานีที่คุณนั่งอย่าไปสนใจหรือทำท่าทางหวาดระแวงให้มันเห็น
อุ้ย ก็กลัวนะเนี่ยเออเสียวว่ะ
กูไม่เห็นมีเลยนะ มีเหรอวะ กฎข้อที่สามไม่เกินสี่ทุ่มจะมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งผ่านมานี่คือโอกาสสำคัญของคุณให้คุณสังเกตว่ามันคือสีอะไรหากเป็นมอเตอร์ไซค์สีแดงและคนขี่พยายามพูดชักชวนให้คุณซ้อนมอเตอร์ไซค์ให้คุณรีบปฏิเสธเขาไปทันทีหรือพยายามไล่เขาจนกว่าเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป แต่หากเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินและเคลื่อนที่มาอย่างช้าๆเหมือนกับรอให้คุณโบกให้คุณรีบวิ่งไปซ้อนมอเตอร์ไซค์คันนี้ทันทีนี่คือโอกาสเดียวที่คุณจะรอดจากที่นี่
อย่างนั้นก็ต้องสังเกตเลยดิวะ
ฮะ อย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินนะดิ
เออคอยสังเกตคอยสังเกต
เอออุ้ยมีทั้งหมดห้าข้อไว้เตย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นี่ข้อที่สี่แล้วช่วงราวๆสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มจะมีเด็กขายขนมเดินผ่านมาและพยายามขายขนมให้คุณให้คุณสังเกตถ้าเกิดว่าเด็กมีสภาพปกติให้คุณปฏิเสธไปไม่ว่าจะถูกเด็กขายขนมเซ้าซี้แค่ไหนคุณก็ห้ามช่วยซื้อเด็ดขาดแต่ถ้าหากเด็กขายขนมมีสภาพไม่ปกติให้คุณช่วยซื้อขนมของเขาไว้เพราะเขาอาจจะโผล่มาช่วยคุณเวลาคับขัน
เฮ้ยเวลาคับขัน
ฮะเวลาคับขันเหรอวะ
ก็แบบเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลืออย่างงี้ปะ
อูสภาพปกติก็น่ากลัวดิ
ก็น่าดีแต่นี่ไม่ปกติไอ้โน้ต
ก็น่าดิไว้เตยข้อสุดท้ายแล้วก่อนเที่ยงคืนไม่ระบุเวลาที่แน่นอน อยู่ๆเงาร่างคนที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดจะโผล่มาและถ้าหากมันพยายามเข้าใกล้คุณให้คุณรีบวิ่งออกจากสถานีนี้เพราะมันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณแล้วให้คุณรีบวิ่งไปสถานีหน้าให้เร็วที่สุดโดยไม่ต้องหันหลังกลับมามองแต่อย่าลืมว่าคุณต้องวิ่งไปถึงสถานีหน้าตอนเวลาเที่ยงคืนตรงเท่านั้นเพราะนี่คือทางรอดสุดท้ายของคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไม
เวลาเที่ยงคืนตรงเหรอวะ
น่ากลัวไหวเนาะแล้วจะเอาไงเนี่ย
นี่มันเวลากี่โมงแล้ววะไอ้เตยมึงลองดูก่อนดิเฮ้ยเตยนี่มันเวลากี่โมงแล้ววะ
ไหนดูดิกี่โมงแล้ว
เฮ้ยสามทุ่มครึ่งแล้ววะไอ้เตย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยแล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อย่างนี้มันก็เข้ากฎข้อที่สามมาดิวะ
มันบอกว่าไงวะกดอ่ะ
ไม่เกินสี่ทุ่มจะมีรถมอเตอร์ไซค์คันนึงผ่านมา
เฮ้ยรถมอไซค์เหรอวะ
มันจะมีจริงเหรอวะ
ก็น่าดิวะไอ้น็อตเฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อต
ว่ามันจะมีได้ไงเฮ้ย
แสงอะไรวะไอ้น็อต
นี่มันอะไรวะไอ้เตย
เฮ้ยแสงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถมอไซค์ปะวะเสียงอ่ะ
ก็แน่ดิวะไอ้เตยนี่มันรถมอเตอร์ไซค์นี่หว่า
ดูดิมึงดูดิสีอะไรมึงดูดิ
เฮ้ยนี่มันสีแดงกับสีน้ำเงินวะเฮ้ยเตยสีแดง
เฮ้ยสีแดงไอ้น็อต
เฮ้ย เขาบอกให้ปฏิเสธไปนี่หว่าไอ้เตย
เฮ้ย ก็ใช่ดีถ้าสีแดงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ยโอ้ยยังไงอะไม่ไปเขาไม่ให้เราไปเออ
ไม่ไปดิวะไอ้เตย
ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไป
ไม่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 ไปไม่ไปไม่ไม่ไป
มึงปฏิเสธมันไปเลยเตย
แล้วแต่นะหาทางออกเอาเองละกัน
เฮ้ยอะไรวะไอ้น็อต
อะไรของมันวะน่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ
เฮ้ยก็เขาให้ปฏิเสธไปไม่ใช่หรอ
ก็น่าดีก็ปฏิเสธเราถูกแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
ไปแล้วว่ะ เอาไงต่ออ่ะ
แล้วจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ
ก็น่าดีวะแล้วกดต่อไปมันบอกว่าอะไรอ่ะ
ตอนช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มอ่ะจะมีเด็กขายขนมเดินผ่านมา
งั้นก็รอก่อนเลยละกัน เฮ้ยไอ้น็อตตื่นไอ้น็อต ตื่นมึงดูเวลาดิกี่โมงแล้ว
นี่มันกี่โมงแล้ววะ
เร็วๆเลย
กูหลับไปนานแค่ไหนแล้วไว้เตย
กี่โมงละ
สี่ทุ่มครึ่ง
หูยแล้วดูดิในกฎมันบอกว่าอะไรเนี่ยอะไรจะโผล่มา
ช่วงราวๆสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มจะมีเด็กขายขนมเดินผ่านมา
แล้วไหนวะเด็กขายขนมอ่ะ
ก็แน่ดิวะไม่เห็นมีเด็กขายขนมเลยเตย
เอออยู่ไหนวะเฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตมึงดูดิ
อะไร เอาเฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อต
เฮ้ย
เฮ้ยน็อต ใช่ปะวะ
เฮ้ยเตย เด็กขายขนมจริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ยยังไงอะเฮ้ยอะไรวะ
สายไหมผมหน่อยครับ
เขาบอกว่า
เฮ้ย
ผมจะกลับบ้านแล้วครับ
ถ้าสภาพปกติอ่ะให้คุณปฏิเสธไป
แล้วดูดิ
มึงดูดิว่าสภาพปกติบ้าน้องเขาว่า
โอ้ยกูว่าน่าจะไหม้ไหวน็อตมึงดูดิ
เฮ้ย
โอ้ยเวอร์เลยอะ
อูอะไรวะ
โอ้ยยังหลอนน่ะแล้วเขาบอกว่าไงอะถ้าไม่ปกติอะ
เฮ้ย ทำไมปกติให้คุณช่วยซื้อขนมเขาไว้ไว้เตย
เอาไงอะไอ้น็อตมึงมีเงินไหมเนี่ย ไอ้น็อต
โอ้หมาเห่าด้วยเตย
เอ้ยเร็วๆเลย
กูมีเงินอยู่หกสิบบาทอ่ะ
เฮ้ยยืดเลยยืดเลยไม่ต้องถามแล้ว
นี่นี่นี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเตย
เฮ้ยน็อตโอ้ยยังหลอนน่ะไอ้น็อต
ให้ยังเยอะไอ้เตย
ไหนดูดิ
ดูดิ
กินได้หรอโอ้ยมึงดูถุงดิ
เฮ้ยน้องขายถูกจังวะ
ได้ดิวะเนาะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย หายไปไหนอะ เฮ้ยไอเด็กขายขนมเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
น่าดีไว้เตย
เฮ้ยเอาไงอะ
เอาไงต่อดีอ่ะ
โอ้ยน้องกูอยู่ไม่ได้แล้วรอรถไฟก่อนมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเตยมึงกำลังทำอะไรอ่ะ
มาเลยน็อต
เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นมันรถไฟนี่หว่าไอ้เตยโอ้
ตามไปดิเร็ว
มารถไฟนี่หว่าไอ้เตยมึงดูดิรถไฟเตยโอ้เฮ้ยเตยมึงดูดิรถไฟไปแล้วว่ะเฮ้ย
น็อตรีบวิ่งไปที่เร็วๆไอ้น็อตเร็วๆมึงรีบเลยก่อนเที่ยงคืนนะเว้ยไปสถานีหน้าเลยเร็วๆเออเร็วๆเร็วๆเฮ้ยไอ้น็อตตัวอะไรวิ่งตามมาเร็วๆไอ้น็อต
เออเฮ้ยเตยกูว่ารถไฟไปแล้วว่ะ เฮ้ยรีบไปดีกว่าเตยเร็ว เร็วก่อนเที่ยงคืนนี่เลย ไม่เห็นมีเลยว่ะ เฮ้ยอะไรเตย เฮ้ยนี่มันเด็ก
เฮ้ยอะไรอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อตตามเร็วๆเร็วๆไอ้น็อต
เฮ้ยเตยพวกเราหลงปะวะเตย
เฮ้ยไอ้น็อตสายไหมมึงไปไหนอ่ะ
นี่มันที่ไหนอะมันหล่นกลางทางไปแล้วสายไหมก็กด้อ่ะ
โอ ยแล้วอะไรวะแล้วเราวิ่งมาที่ไหนแล้วเนี่ย
ว่าดูเวลาก่อนดีกว่านี่กี่โมงแล้ว
โหยยังมืดเลยกี่โมงละ
เฮ้ยเตยนี่มันเที่ยงคืนแปดนาที
อุ้ยแล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยยังไม่ถึงเลยสถานีหน้า
ก็น่าดีไหวเตยเอาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้น็อตเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยน็อตมอไซค์ว่ะ
อะไรเตย เฮ้ยนี่มันมอไซค์นี่หว่า
เฮ้ยมาเลยไปน็อตเร็วเร็วเร็วว้า
เฮ้ยรถกูรีบไปดีกว่า